ขึ้นไหม อ่า ขึ้นละ <coughs> YouTube ขึ้นหรือเปล่า อ๋อ YouTube ขึ้นแล้ว โอเค ขึ้นครบหมดแล้ว อืม โอเค ไม่ถูกทางไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ถูกทางไหมเนี่ย ทางไหนวะเนี่ย อ๋อ ถูกทางอยู่ แป๊บนึง โอเค อ่ะ อืม ขึ้นละ นะโมพุทธายะ ปัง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  เสียงอะไรวะ อืม ถูกทางไหมเนี่ย เข้าเมืองไปสุ่มกาชาดีกว่า สวัสดีปีใหม่ครับ เจ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถูกทางไหมวะ ถูกทางไหมเนี่ย โอ้ถูกอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รอบที่สาม สนุกครับ สนุก เล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ติดเนี่ย อืม ลองมาเล่นไหมล่ะครับ เล่นแป๊บเดียวติดเลย อะไรอย่างงี้ <laughs> อืม ปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้ เดี๋ยวเป็นลั่น <laughs> อ๋อ คนรั่วเยอะเลยครับ คนรั่วเต็มเซิร์ฟครับ แอดมินก็รั่ว แม้กระทั่งแอดมินเองมันก็รั่ว ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกัน เห็นเขาดูจริงจังกันเนี่ย เขารั่วกันเหรอ ไปด้วยกันได้ คนรั่วๆในเซิร์ฟ <laughs> ทำไมบรรยากาศแปลกๆวะ เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือเปล่า ไม่ได้กลับเซนต์เดนิสนานละ <coughs> เซนต์เดนิสไม่ได้กลับนานแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า มืดแปลกๆวะ มนๆเนาะ อืม ถือไฟกัน ใช่ครับมีแวมไพร์แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วมันอยู่ในเฟสของแวมไพร์แล้วก็ เริ่มมาที่ป่าแล้วตอนนี้ ตัวอื่นก็เริ่มมีมาบ้างแล้วไม่ใช่แค่แวมไพร์ มาลองแล้วไปหาผ้าพันแผลก่อนเลย โรงหมอเปิดไหมเนี่ย นี่คนอยู่เลย
โอ้
ยูฮู
อันนี้ท่านคิดหรือเปล่า
ท่านทิศ
แม่นละ
สวัสดีนะ
ไม่อยู่กันสามคนแล้วเหรอ
ใครด้านหลังอ่ะ
เอ่ออยู่กันฝั่ง นู่นเพิ่ง
นะ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ใคร
เมื่อกี้เหมือนมีพวกมันมา
พวกมันเออ
ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่า มันวิ่งหนีไปแล้ว
ยูฮูยูฮูสวัสดี อ้าวสวัสด
สวัสดีนะ
ี มาทำอะไรกันเลยเนี่ย
แกแต่งตัวบ้าอะไรวะ
อืม
ไปเดินป่ามา
เยี่ยมเลย
อ้าวนี่แพนสันดิทำไมดูหล่อขึ้นล่ะเนี่ย
เออแพนสันนายตัวสูงอะนี่
เออไปต่อขามาแล้วเนี่ย
อืมเฮ้ย มีคนโดนกรีด
เออ
อ่านดิถ้าอ่านไม่ออกอะไม่เรียนหนังสือมา
มีคนโดนกรีด คืออะไร
รอยที่โอ้มีคนกรีดข้อความเป็นหมอที่นี่ให้การช่วยเหลือรักษาแวมไพร์แต่กลับไม่มีใครจัดการช่างน่ารังเกียจ
ไม่ใช่ มันเขียนว่าห้ามขีดเขียนอับดุลซิบฮะดีรยาบะเฮรุกริสบะฮะดิบะ
ฮะ
ใครเป็นคนขีดกำแพงนี่
เอา
ก็ไม่รู้แค่เห็นมา
จะไปรู้ได้ไง
แล้วไอ้หมอเอาทุกคนฟังนะ
ใครจะรู้ไหมล่ะเนี่ย อ่า
ดูสิหมอที่เนี่ย
อืม
ให้การรักษาแวมไพร์ มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอย่างนั้นลือฮะ
เช่นนั้นลือ
แวมไพร์เนี่ยมันกัดพวกเรา มันกินพวกเรา มันดูดคอพวกเรา จะรอให้หมอคนเนี้ยรักษาพวกแวมไพร์ที่มากัดคอคนที่ท่านรักหรอ
อืม
ถูก
เขาอาจจะไม่รู้หรือเปล่า
อืม
เออ
ข้ารู้ว่าเป็นใคร
แล้วใครเป็นคนกรีดเจ้าเป็นคนกรีดไว้เหรอ
ไม่ใช่หรอก
หมอคนไหนนะ
นั้นเราไปลากหมอคนนี้มาประจานแล้วก็เผากลางเมืองกันดีกว่า
แล้วรู้นี่ว่าหมอคนไหน
ข้า
ใช่แล้วใครคือหมอคนนั้น
เออหมอคนไหนล่ะ
ข้ารู้
คนไหน
คนนั้นคือ
ใคร
หมอวานิซ่าและก็หมอฮันน่า
โอ้โห
โอ้โห
หมอฮันน่า
หมอสองคนนี้นะข้าข้าให้ข้าปฏิบัติต่อนะอันนี้ไม่ได้ใส่ความนะแวมไพร์เนี่ยเป็นผู้ชายที่มีรูปงาม
อืม
หมอเวเนซ่าเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยคงเป็นผู้หญิงใช่ไหมสันนิบาต
ถูกใช่
ใช่
แปลว่าสองคนนี้อาจจะมีบางอย่าง
ถูกท่านรู้ได้ไง
อาจจะรักกันหรือว่าพิศวาสกัน
ไม่ได้ใส่ความเลยนะ
ไม่ใส่ความ
ใส่ความหรือเปล่า
พวกเจ้าจะยอมให้หมอที่เป็นมนุษย์เนี่ยไปอยู่ผู้แวมไพร์แล้วก็มารักษาแล้วก็มากัดเจ้าอย่างนี้เหรอยอมไหมอ่ะ
ไม่ยอม
ก็อาจจะ
คนอยู่คู่กับปีศาจไม่ได้
ถูกต้อง
ถูกถูก
แม่ง
จะไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอม
ไปลากคอหมอเลซ่ามาเผากลางเมืองไปเว้ย
ถ้าอยากจะเห็นหน้านางเหมือนกัน
แต่หมออยู่ที่สตรอเบอรี่นู่นเลย
ใจเย็นนะเพนสันนะ
อยู่ไกลเลยเหรอสตรอเบอรี่เหรอ
ใจเย็นนะเพนสันนะ
นางมาที่นี่แล้วแต่นางแล้วก็ไปแล้วน่ะหมอฮันน่าน่ะ
สตรอเบอรี่เลยเหรอ
อืมงั้นยึดเอาไว้ก่อนไหมเอาแผนอื่น
นั้นคืองี้พวกเราในเมื่อเมืองเนี้ยมันถูกทิ้งคนต่างหนีไปเราจะยอมให้สิ่งนี้เนี่ยไม่ตกเป็นของพวกปีศาจ
เรา
มนุษย์คนสุดท้ายเรากลุ่มคนสุดท้ายจะยอมให้ปีศาจมายึดครองเมืองนี้ไหมผมถาม
ไม่
ไม่เว้ย
เฮ้ย
ไอตอบยอมอ่ะฮะ
เออ
มันต้องไม่ยอมมนุษย์เนี่ยหมดไปทุกวันทุกวันทุกวันบางคนก็กลายเป็นแวมไพร์บางคนก็กลายเป็นมนุษย์แปลงกายบางคนก็เป็นคนบ้าบางคนก็เป็นผีบางคนก็เป็นกระสือนางเงือก
มีกันไหนล่ะเนี่ยมีกันไหนล่ะเนี่ย
กระสื
กระสือมันมาจากสยาม
ใช่ข้ามาสยาม
พวกเรามาจากสยามน่ะมันเป็นตัวถอดหัวและก็มีเครื่องใน
เครื่องในลอยตุ๊บป่อง
เพราะนั้นเนี่ยเราต้องมีชื่อกลุ่มไว้เป็นพวกเราเอง
อืมกลุ่มว่า
ไอ้มืด
มีมีน้ำไหมครับขอน้ำหน่อย
ข้าขอเสนออัศวินแห่งแสง
โอ้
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 ใครใครใครหูอ่ะ
เราโหกันต่างหาก
ชื่อเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นไว้เท่หรือไว้อะไรแต่ไว้เรียกกันรวมใจเป็นหนึ่งเดียวมนุษย์คนสุดท้ายของกลุ่มเซนเดนิสที่จะรักกระปองดองกันและไม่ปล่อยมือกัน
ถูกต้อง
ว้าว
ชื่อเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวต่อให้ตั้งชื่อว่าหมาดอกกระโดนดอกกระเจียวบานมันก็ไม่มีค่าหรอกเพราะเกิด
ชื่อดอกกระเจียว
เรา ดอกกระเจียวหรอ
ฮะ
อ่ะเอาไว้ก่อน
ข้าจะบอกข้าชอบ
เออเอาไว้ก่อน
มันเป็นผู้คนแต่ไม่ได้ชื่อกลุ่ม
อืม
อ่าฮะ
สมัยแห่งแสง
เอ้ย
เอาล่ะนะภารกิจแรกนะทุกคนเราต้องไปจับหมอเวเนซ่าเนี่ยมาเผามาประจานกลางเมืองว่าการรักกับแวมไพร์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
เอาเลยเลยครับ
ลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดนางมีลูกกับแวมไพร์มันจะออกมาน่าเกลียดน่ากลัวขนาดไหน
แต่ถ้าเราฆ่าหมอจะไม่มีใครรักษาเรานะครับ
อ่ะ
หาไปหาไปคนเดียวคงไม่เป็นไรหรอก
ถูกต้อง
หมอหายาก
หมออีกหลายคน
หมอหายากเลย
แต่หมอแต่หมอจะเกลียดเรานะครับใช่
อ้าว
โดนแบล็คเลย
เกลียดหมอหมอให้ความช่วยเหลือแวมไพร์
เอาคนเขารักหมอ
เออคนเขารักหมอน่าจะรู้ไหมเนี่ย
คนเขารักหมองั้น
แต่หมอรักแวมไพร์ไม่ได้
ถูกถูกต้องไง
ถูก
มันมันไม่ได้
เราคนฆ่าแวมไพร์ไม่ใช่ฆ่าหมอ
เออถูกนั่นก็ถูก
แล้วเราก็จับมาสองคนมามามองหน้ากันแล้วก็ยิงตายให้ตัวหนึ่งดีไหมล่ะ
ท้องขึ้นมาล่ะ
ถ้ามันท้องขึ้นมาหรือ
ไม่ใช่ปลาทองบ้าหรือเปล่า
มองตาละท้องกันเลย
อืม
ไม่ดิไม่ใช่ปลากัด
ข้าเคยอ่านนะในคัมภีร์โบราณมาแล้วนานลานเขาบอกว่าเด็กที่เกิดจากลูกผสมระหว่างแวมไพร์กับมนุษย์อ่ะจะนำความหายนะและชิบหายมาสู่เมืองเซนเดนิส
หายแน่
หายแน่
อืม
น่าจะปล่อยให้ความชิบหายมาอยู่ที่ตัวกันเหรอ
หาย
อะไรใครพูดนะเมื่อกี้ผู้หญิงคนไหนว่าไงอ่ะว่ามา
นี่นี่คุณเอลลี่
นางน่าจะพูดผิด
เขาเขาจะจับหมอวาเนซ่าน่ะคนนั้นตัวที่อยู่ข้างบนน่ะเห็นไหม
เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะพูดน่ะข้าขอชอบชื่อเจ้าสิพระเจ้าชื่ออะไรแม่นาง
เขาจะจับหมอวาเนซ่า
จับทำไมคะ
ไม่รู้ครับลองถามเขาดู
ทราบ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 เจ้าชื่ออะไรหรือแม่นาง
เอ็ดมัน
เหมือนเขาเป็นคนบ้าเลยครับ
เขาแบบ
เจ้านั่นแหละที่จะพูด
เหมือนเหมือนสติไม่ดีอ่ะ
ให้ตายสิเออคุณ
ไวโอเลต
เขาชื่ออะไรนะ
ก็ชื่อพันไอไม่ใช่สิ
เป็นลูกเต้าเหรอ
แพนสัน
แพนสัน
แพนสันอะไรเล่าฮะคุยเงียบดิ
อะไรไม่ได้พูดด้วยก็คุยไปสิ
อืมมาใจร้อน
กลัวอะไร
ใจเย็นใจเย็นแพนสัน
ถามว่ากลัวอะไร
กลัวอะไรพี่ชายข้าของจาแมนขนาดนี้ดู
ไม่เห็นเหรอว่าข้ากำลังปาใส่ให้ความช่วยเหลือของเซนเดนิสอยู่อะฮะ
อ่ะผมซูมไม่เห็นหน้าชัด
ๆอืม
เออ
ถ้ายืนเขาไม่ได้น่ากลัวหรอกจ้า
มันตุ๊ดเลยว่ะ
อ้าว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 
เฮ้ย
ใจเย็นอธิบายกลับมาก่อน
ๆคุณพูดอย่างนี้ได้อย่างไร
ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะรู้จักกัน
รู้จักกันอย่างนั้นเหรอ
อ่าถูก
ไอทิศมันแย่งแฟนนายด้วยสันนิบาตเอ้ยแฟนสัน
ขอโทษทีนะเรื่องแฟนเรื่องอะไร